สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องเต้รถตู้มือสองนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ มองหารถตู้มือสองไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ ผมฝากกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะฮะเนื่องจากว่าช่องนี้นะครับ จะมีแต่รถตู้อย่างเดียวเลยนะครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันเลยช่วงหกโมงเย็นนะครับ จะเป็นรถตู้มือสองนะครับใครกำลังมองหาอยู่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย หรือท่านใดยังไม่ได้มองหาจะใช้งานเร็วๆนี้ แต่ว่ามีแผนจะใช้งานในอนาคตก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะดูได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้นะฮะฝากไว้ด้วยผมเซลเต้นะครับยินดีให้บริการเลยถ้าเป็นเรื่องคำปรึกษานะครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ยินดีมากๆนะฮะจะซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะโทรมาก่อนโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับปรึกษาได้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับด้านหน้าของผมและท่านผู้ชมทุกท่านนะคันนี้เป็น Toyota Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับเลขไมล์สวยไมล์น้อยนะฮะสภาพเดิมกริบๆเลยโรงงานรถมือเดียวรถหน่วยงานนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะฮะไมล์ แปดหมื่น สภาพเดิมเลยนะครับใครกำลังมองหารถตู้นะครับไม่ว่าจะเอาไปทำเป็น วี ไอ พี ไปทำเป็น camper car หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคันนี้เดิมโรงงานเบาะผ้าสี่แถวนะครับเหมาะมากๆจริงๆนะครับสำหรับเอาไปทำต่อเนาะคันนี้หรือว่าจะเอาไปรับส่งผู้โดยสารก็ได้เช่นกันนะครับได้ทะเบียนสวยๆสามหลักไปเลยนะครับทะเบียนสามสองหกนะครับคันนี้ ที่สำคัญคันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะฮะเนื่องจากว่าทางธนชาตนะครับได้ยอดจัดไปเลยเต็มๆคันนี้นะครับเพียงแค่ท่านเตรียมเงินในส่วนของค่าประกันมาแค่นั้นเองนะครับประกันภัยอย่างเดียวตัวรถจัดได้เต็มนะครับเดี๋ยวราคาเท่าไหร่รอสักครู่หนึ่งผมพาดู body รอบคันก่อนนะฮะสวยงามรถเดิม หน่วยงานมือเดียวปลดระวางมานะครับสบายใจได้ตรงนี้รถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกับไมค์กองไม้หรือว่าไฟไหม้แต่อย่างใดนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางมานะครับอ่ะเดี๋ยวมาลง detail ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสักนิดหนึ่ง Commuter สามจุดศูนย์ นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน โล รถมือเดียวนะครับด้านหน้าตัวนี้เนาะโฉมที่เขาเรียกกันว่าหน้าโฉมหน้ากันดั้มนะครับจะเป็นแบบหน้าสั้นหลังคาสูงนะฮะท่านผู้ชมไฟหน้าก็จะได้มาเป็นแบบ multi-reflector หลอดฮาโลเจนนะครับในส่วนของด้านล่างก็ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับพร้อมใช้งาน กระจังหน้าก็จะได้มาเป็นแบบโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับหน้าตาก็น่าจะคุ้นชินตากันดีอยู่แล้วนะครับทะเบียนสวยมากสามสองหกเลขสามหลักแบบนี้นะครับใครกำลังมองหารถไมล์น้อยผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดด้านหน้าท่านผู้ชมดูนะครับสักครู่หนึ่ง นะฮะ มาดูกันว่าไมล์แปดหมื่นนะครับสภาพด้านในเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับผมขออนุญาตเปิดฝาแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม อ่ะโอเค มาเลย สวยงามนะ ผมเปิดมานี่สัมผัสได้ถึงความสวยงามความใหม่ความแห้งอะไรต่างๆนะครับ มาดูเลยนะครับ แก้มด้านขวาน็อตไม่ขยับ โครงสร้างด้านในนะครับซิลิโคนซิลิโคนเดิมๆอยู่ครบเลยรอยแต้มรอย mark ก็อยู่ให้เห็นแบบนี้นะฮะอ่ะค่อยๆมานะครับ เราดูโครงสร้างโดยรวมกันด้านใน นะฮะรถไม่มีโดนชนหนักมาแน่นอนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาไม่มีแน่นอนรอยแต้มด้านในยังอยู่นะครับ ในส่วนของของเหลวต่างๆ ก็อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ แก้มด้านซ้ายหัวน็อตไม่ขยับเช่นกันนะครับ ด้านในก็ซิลิโคนอยู่แบบนี้นะฮะอ่าเราถัดมาดูในส่วนของอินเตอร์กันบ้างนะครับ อินเตอร์ท่านผู้ชมไม่มีล้มเลยนะ สวยๆแบบนี้นะครับรถไมล์น้อยอินเตอร์ไม่ล้มแบบนี้มาดูด้านล่างกัน หม้อน้ำนะฮะ อ่ะอยากให้ท่านผู้ชมดูหม้อน้ำประมาณนี้นะหม้อน้ำอาจจะมีหินเหินนะครับ ดีดเข้าไปบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับหม้อน้ำด้านล่างนะฮะแต่ว่าโดยรวมยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับอ่ะด้านหน้าประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างด้านในกันเพิ่มเติมนิดนึงนะครับมาดูโครงสร้างด้านใน สวยๆนะฮะปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็แชสซีหนาๆเส้นเดียวเส้นเดิมแบบนี้นะครับ อ่ะโครงสร้างประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม ก่อนจะไป ด้านหลังเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตรงนี้นิดนึงนะฮะอ่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูห้องเครื่องนะครับ มาปึ๊บ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ สวยๆ แห้งๆ กริบๆ แบบนี้ รอยแต้มทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ตามรอยซีลรอยอะไรต่างๆ ไม่มีหยดมีเยิ้มแต่อย่างใดนะ สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลยนะฮะ ใหม่มากๆ สวยมากๆ แผ่นเพจตรงรุ่นตรงปี แผ่นเพจยังใหม่อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวแง้มให้ดูโครงสร้างนิดนึงนะฮะ สวยงามนะครับ แบบนี้เดิมแน่นอนนะครับ อ่ะ ให้ท่านผู้ชมดูกันแบบครบๆเลยนะครับเผื่อท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเอง สามารถดูคลิปผมนะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจได้เนาะว่ารถสวยไม่สวยนะครับ หรือท่านใดสะดวกเดินทางมาดูเองนะครับ รถอยู่ที่ไหน มีนบุรีนะครับ กรุงเทพมหานคร ซอยเสรีไทย ซอย เจ็ดสิบ วิ่งเข้ามาสุดซอยได้เลย แล้วก็มาถามหาผมเซลเต้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ในส่วนที่เหลือนะครับ อ่ะ บันไดอาจจะมีร่องรอย เท้าผมสักนิดนึงนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วย ผมขึ้นลงหลายรอบเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อ่ะ มาดูเลยนะครับ มีแค่ร่องรอยฝุ่นที่ผมเดินขึ้นลงเมื่อสักครู่นี้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนของรอยอื่นๆก็ไม่ค่อยจะมีให้เห็นสักเท่าไหร่นะฮะ ในส่วนของโครงสร้างนะท่านผู้ชมดูได้เลยเม็ดอาร์คสวยๆคมๆชัดเจนแบบนี้ นะฮะ การใช้งานถือว่าน้อยมากๆคันนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องแอบให้ดูคือด้านในสักนิดนึงนะฮะ รถไม่มีตีลังกามาแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆไล่เรียงกันไปเลยนะครับ ยาวๆขึ้นไปถึงด้านบนเลย นะครับ ประมาณนี้ อ่ามาดูในส่วนของแผงประตูกันบ้างนะครับท่านผู้ชม รอยเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้นะฮะท่านผู้ชม หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา move กันเข้าไปภายในกันบ้างนะฮะเดิมที่ผมแจ้งเนาะคันนี้เดิมทุกอย่างนะครับไม่ได้มีการบุอะไรมานะครับภายในก็เป็นเบาะผ้าสี่แถวเดิมโรงงานแบบนี้นะครับจะเอาไปทำเป็น camper car รับผู้โดยสารอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับทางเรานะจัดไฟแนนซ์นะครับมีบริการทำเป็นป้ายเหลืองให้ด้วยยังไงก็ติดต่อเข้ามาก่อนได้นะครับรถก็คือสภาพเดิมอ่ะนะครับเดิมโรงงานมายังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับคันนี้ โอเคไหมฮะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูพื้นนิดนึงก่อนไปกัน อ่ะพื้นสวยๆแบบนี้นะครับ เดิมๆไม่ได้มีบุมีอะไรมานะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูสักนิดนึง อ่ะ โครงสร้างด้านนอกนะครับ อ่ะท่านผู้ชมฟัง สวยๆนะครับบางเดิมนะครับอ่ะดูส่วนของด้านท้ายกันบ้าง กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้นะครับเรียบร้อย อ่ะแล้วเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดเลย โช้คอัพนะครับไม่มีล้านะท่านผู้ชมเปิดนุ่มๆ firm ๆแบบนี้นะครับรถไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพามาดูจะดูอะไรกันก่อนดีนะฮะเดี๋ยวให้ดูพื้นด้านหลังสักนิดหนึ่งไม่ได้มีการบุอะไรมานะครับก็คือเป็นเดิมโรงงานตามที่ผมแจ้งเนาะ ประมาณนี้นะครับด้านท้ายคันนี้ก็ไม่ได้มีการโดนมาเช่นกันนะครับตัวไฟท้ายดูได้เลยนะครับไทโคอิโตะแท้เดิมนะครับไฟไม่เคยเปลี่ยนมานะฮะทั้งสองข้างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายและข้างขวา กันชนท้ายนะครับด้านหลังมาดูได้เลยหัวน็อตไม่มีขยับนะครับไล่เรียงกันไปเลยแบบนี้อ่ะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับท้ายไม่เคยแกะ สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับรถไมล์น้อยด้วยคันนี้เม็ดอาร์ท่านผู้ชมดูได้เลยกี่เม็ดนะครับดูได้เลยครบๆนะครับหก เจ็ด แปดเม็ดนะครับตรงนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะท่านผู้ชมดูรอยเม็ดอาร์คนะครับแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะไล่เรียงกันขึ้นไปเลยนะครับเม็ดอาร์คจนถึงจุดรอยเชื่อมด้านบนตรงนู้นเลยนะ นะครับสวยๆแบบนี้แล้วก็ซิลิโคนตรงนี้นะครับนิ่มนิ่มนะจิกเข้าแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาขึ้นไปด้านบนตรงนู้นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู หัวน็อตกันนะครับว่าฝาท้ายนะครับเคยมีการถอดไหมให้ท่านผู้ชมดูนะครับแบบชัดๆหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบให้เห็นแบบนี้นะครับอ่ะด้านท้ายถือว่าจบกันไปแล้วสวยงามนะครับด้านด้านท้าย ด้านหน้าก็สวยงามเนาะอ่ะตัวถังนะครับ บางเดิมนะฮะสบายใจได้หายห่วง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่สงสัยเนาะว่าเลขไมล์แปดหมื่นเนี่ยมีการกลับกอไมล์หรือเปล่านะครับเราสังเกตได้ง่ายๆนะครับเราดูส่วนอื่นประกอบไปด้วยนะฮะว่าสัมพันธ์กับเลขไมล์หรือเปล่านะครับอย่างเช่นนะครับอันดับแรกดูบันไดทางขึ้นตรงนี้ นะฮะท่านผู้ชมเลขไมล์แปดหมื่น ดูบันไดทางขึ้นนะครับร่องรอยการขึ้นลง นะฮะมีน้อยมากๆนะฮะประมาณนี้ ถือว่าสมเหตุสมผลกับเลขไมล์นะครับอันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะอย่างที่สองนะครับท่านผู้ชมมาดูแป้นคันเร่ง นะครับว่ามีสึกหรอหรือเปล่าสัมพันธ์กับเลขไมล์ ที่เป็น แปดหมื่น หรือเปล่านะครับดูที่แป้นคันเร่งได้อย่างที่สามนะครับดูที่พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยมันไหมมีลอกมีร่อนไหมอ่ะเราสังเกตแบบนี้ได้เลยนะครับทุกอย่างนะครับจะต้องสัมพันธ์กับเลขไมล์ที่เกิดขึ้นนะครับสมมุติว่าเราแจ้งว่าเลขไมล์แปดหมื่นนะครับแต่บันไดทางขึ้นลงเนี่ยโอ้โหร่องรอยการขึ้นลงเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับร่องรอยเนี่ยช้ำมากเลยมีการขึ้นลงตรงนี้เยอะมากๆนั่นก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่ารถอาจจะมีการกลับกอไมล์เกิดขึ้นนะฮะแบบนี้ง่ายๆนะครับอ่าตรงนี้นะครับคือสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับที่จะต้องดูนะ จะเป็นปีรถที่ผลิตนะครับตรงนี้ตรงสายเบลต์นะครับสองพันสิบเจ็ดก็จะตรงกับแผ่นเพจด้านในที่ผมเปิดให้ท่านผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาไป ชมด้านในแล้วเดี๋ยวติดเครื่องกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น ไปบนรถสักแป๊บหนึ่ง นะครับ โอเคสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตติดเครื่องเลย อ่าโอเคติดเครื่องง่ายนะท่านผู้ชมนะฮะภายในยังแอบมีกลิ่นไมล์อยู่หน่อยๆเลยนะครับเลขไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลนะครับแล้วก็ดีไซน์เรือนไมล์ก็ประมาณนี้นะฮะพวงมาลัยก็เป็นแบบสี่ก้านแบบนี้นะครับเกียร์แมนนวลนะครับแล้วก็ตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะวิทยุนะครับเดิมโรงงานตรงนี้รองรับการเสียบ ยู เอส บี แล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ได้ด้วยนะครับแอร์จะเป็นแบบมือหมุนนะฮะปรับสี่ระดับแบบนี้แอร์เย็นหน้าหลังผม test ให้แล้วใช้งานได้ปกติ ครบทุกฟังก์ชันนะครับเพดงเพดานดูได้เลยนะครับสะอาดสะอ้านมากๆด้านหน้าก็เบาะแน่นๆฟูๆ firm ๆนะครับเดิมโรงงานแบบนี้เลยฮะคอนโซลหน้าก็สะอาดแบบที่เราเห็นกันเนาะด้านบนนะครับม่านบังแดดอ่ะสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะครับทั้งสองข้าง อ่า ถือว่าสวยงามนะใครกำลังมองหานะครับสภาพแบบ ใกล้เคียงกับน้องๆป้ายแดงนะครับผมแนะนำเลยว่าเป็นคันนี้นะฮะ ขอย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จัดเต็มได้นะครับถ้าเครดิตดีนะครับเดี๋ยวจัดกับทางธนชาตินะครับคันนี้จัดเต็มได้เตรียมมาในส่วนของค่าประกันภัยเท่านั้นเองนะครับประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับค่าประกันภัยชั้นหนึ่งหรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับตรงนี้ยินดีให้คำปรึกษามากๆนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์นะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ